เรามากินข้าวซอยเมืองแพร่นะครับ
มักเผ็ดก็
ข้าวซอย
ต้องอีกหน่อย
ข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมู
กัง
ใช่ไหมครับ
หมู
หมู
อันนั้นไก่ ของครูตะหมิงเป็นเนื้อ
ถ้าชอบเผ็ดพริกขั่วอยู่ในกล่องเครื่องปรุงนะคะชิมพอ
มักเผ็ดกันนี่
น้อยกัน จะได้ขยันทำงาน